สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผม ซ่อม TBE นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับ เครื่องนี้นะครับของคุณ ชาลีนะครับ จากกทมนะครับ งานกทมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เครื่องนี้นะครับลูกค้า น่าจะมีการซ่อมมาแล้วนะครับ ลงมือซ่อมเองแต่บอกว่าทำไม่ได้นะครับทำต่อไม่ผ่านก็ ส่งมาให้ผมซ่อมนะครับงานที่ซ่อมเองมาแล้วนะครับส่งมาซ่อมต่อแบบนี้นะครับถ้ายังไม่ทำอะไรเยอะยังไม่ทำลายวงจรเละตุ้มเป๊ะอะไรมาผมก็รับทำให้อยู่นะครับแต่ถ้าทำมาเยอะแล้วแบบต้องแก้งานเยอะบางทีผมอาจจะปฏิเสธนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครก็ ที่ซ่อมเองแล้วก็ส่งมาซ่อมได้ถ้ายังไม่เละมากแต่ถ้าเละมากอาจจะขอปฏิเสธนะครับผมเพราะว่ามัน ต้องแก้งานเยอะมันก็จะ วุ่นวายกว่า ซ่อมเองซะอีกนะครับผมถ้าซ่อมมาแล้วมันจะยากกว่าผมมาซ่อมเองนะครับเพราะว่ามันอาจจะผมไม่รู้นะครับไปเปลี่ยนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างอาจจะวางยากันไว้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าซ่อมมาเองบางเคสอาจจะไม่รับนะครับผม ก็ขอแจ้งไว้ให้รู้ ทั่วกันก็แล้วกันนะครับผมส่วนเครื่องนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่า ยังไม่ทำอะไรเยอะนะครับผมก็ถอด IGBT ออกมา ก็ไปต่อไม่เป็นนะครับทำไม่ผ่านก็เลยส่งมาซ่อมนะครับ นี่มีจดหมายน้อยมาด้วยนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับส่งงานมาซ่อมถ้ามีรายละเอียดมาด้วยแบบนี้จะดีมากเลยนะครับมีอาการมีอะไรแบบนี้จะดีมากนะครับจะได้ไม่ต้องไป แชทถามกันอีกนะครับลูกค้าแจ้งว่านะครับเปิดสวิตช์มีเสียงร้องนะครับไฟไม่ออกเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนที่ใช้กับโหลดนะครับโหลดที่ใช้ก่อนหน้านี้ที่ยังใช้งานได้ก็ พัดลมตู้เย็นทีวีหม้อหุงข้าวหลอดไฟ LED นะครับผมแล้วก็อยู่ดีๆก็พังนะครับแล้วก็มีเสียงร้องยาวเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่าเป็นที่อะไรโดยเท่าที่ดูก็นี่ครับ IGBT ก็ที่แน่ๆก็ช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับบ้องเท่งนะครับ ช็อตเรียบร้อยนะ ก็นี่นะครับเป็นตัวอย่างที่น่าลอกเลียนแบบนะลูกค้าส่งมาแล้วมีจดหมายน้อยมาแบบนี้นะครับ แจ้งอาการชัดเจนมากนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับโอเคส่วนเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็น part แรกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปซ่อมหรือว่า test เครื่องก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ มาให้ดูตัวงานกันก่อนนะครับ พอดีว่าผมไม่มีเวลาไปนั่งตัดคลิปก็เลย บางทีถ่ายยาวต่อเนื่องเลย บางทีอาจจะทำเป็น part ไปนะครับ เป็น episode ที่1 episode ที่2นะครับ EP 1 EP 2 ไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ว่าอะไรไม่เห็นจะมีอะไรในคลิปเลยนะครับ ก็มันไม่มีเวลาตัดต่อจริงๆนะครับ เดี๋ยว ก็ ถ้ามีสัก1,000 sub ก็อาจจะทำมานะครับทำคุณภาพวิดีโอให้ดีกว่านี้นะไม่แน่เหมือนกันนะครับผมก็ใกล้แล้วแหละเดี๋ยว100 200 <laughs> ก็ยังไงก็ช่วยกันติดตามแล้วกันนะครับสำหรับช่องช่างแล็กก็เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมชอบนะเวลามีใครมาคอมเมนต์นะครับ ทั้ง ช่วยเสริมนะครับ ช่วยเสริมความรู้ ไว้ใต้คลิปนะครับ และก็ ช่วยเสริมในส่วนที่ผม อาจจะลืมหรือว่าขาดตกบกพร่องนะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์เสริมนะครับ ผมชอบแบบนี้นะ สังคมเราต้องช่วยกันแบ่งปันนะครับ ไม่ใช่แบบ ทำอะไรไม่ถูกหน่อยจะมาเม้นมาพิมพ์ด่ากันอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมยังไม่เจอนะ ผมแค่ไปเจอช่องของคนอื่นนะครับ เขาอุตส่าห์ มาให้ความรู้นะครับ ก็ไป เม้นด่าเขาด่ากันในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ คือแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ แต่ยังไม่เจอหรอกนะครับ ก็ช่วยกันแชร์ความรู้ดีช่วยกันแชร์ความรู้ดีกว่าครับ ในคอมเมนต์นะครับ เม้นได้เม้นเสริมความรู้ได้นะครับ ก็ติติงได้อะไรที่ผิดพลาดแต่ไม่ใช่ว่าเม้นด่ากันนะครับ แบบนี้ไม่เอาไม่ดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ